สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ จาก YouTube ช่อง Luxury จี เอ็น และเพจ Facebook รถยนต์ เอ็ม จี by Namtarn นะคะ วันนี้นำมาออกบูธนะคะ ซึ่งเป็นบูธของทางโชว์รูมเนาะของ เอ็ม จี Elite บางนานั่นเองนะคะ วันนี้อยู่ที่ซีคอนสแควร์สาขาศรีนครินทร์ค่ะ ในโซนที่น้ำอยู่เนี่ยเป็นชั้นหนึ่งนะคะ ใกล้กับโลตัสนั่นเองค่ะ และวันนี้พาน้องส้มนะคะ น้องส้มมาออกบูธด้วยนะคะ เป็น mg4 นะคะ ที่เป็นรุ่นผลิตในไทยค่ะ รุ่นนี้นะคะวิ่งได้ สี่ร้อยยี่สิบสาม กิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้งนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจเข้ามาชมรถนะ หรืออาจจะมาขอแคมเปญขอเขาเรียกว่าอะไรขอดอกเบี้ยนะคะ หรือว่าตารางการผ่อนเนี่ยสามารถทักน้ำมาได้ แต่ถ้าไม่สะดวกเข้ามาเนี่ยสามารถทักแชทหรือเบอร์โทรตามนี้นะคะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง หก เก้า สาม เจ็ด หก ห้า หรือ ไอ ดี ไลน์ นะคะ น้ำตาล ศูนย์ เก้า หนึ่ง หก เดี๋ยวน้ำจะใส่ข้อมูลไว้ให้นะคะ โอเค วันนี้ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนิดนึงนะคะนี่อยู่กับพี่ๆทีมงาน เอ็ม จี Elite บางนาค่ะ นี่นะคะ สวยๆทั้งนั้นเลย สวยๆหล่อๆนะคะ แล้วก็ตรงนู้นเนี่ยจะเป็นรถยนต์น้ำมันนะคะ เอ็ม จี เอช เอส นะคะ เป็นรถยนต์น้ำมัน เป็นรถเทอร์โบนั่นเองนะคะ ที่ เขาเรียกว่าเป็นรถ เอส ยู วี ระดับพรีเมียมนั่นเองค่ะ โอเค ถ้าใครสนใจสามารถทักเข้ามาได้ วันนี้น้ำไปแล้วค่ะ เดี๋ยวไว้ทำคลิปให้ดูกันเรื่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะ